เดี๋ยวตาหน้าพี่ลองตาหน้าพี่ลองพี่ตาหน้าพี่ต้องพี่ขอมาลองนะพี่เข้าเกมรอเลย พี่จะรู้เลยว่าแบบ ตบโปมันยากขนาดไหนวะต้องไวจริงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงลองเชิญมันมาถามดูเหมือนเมื่อวานอะที่มันแอบอ้างเปล่า
ไม่พี่แม็กต้องลองด้วยเดี๋ยวตอนพี่แม็กลองเลยนะ หัวอีกเลย ชิว
ไอบอลวันนี้มีคนจะ test clan นะเว้ย เขาบอกจะหาเขาบอกว่าจะหาคน
บาดีครับก็มา
test อะ
ดิคือ
test ให้หน่อยได้ปะเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวส่งเดี๋ยวกูถามเขาเลขห้องให้ก่อนแป๊บนึง
ก็มาดิคือ
แป๊บนึงนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
มันเข้าห้องเขายัง
เข้าตรงไหนเข้าห้องไหน
<coughs> บัตรเขียวไงที่กูส่งไปส่วนตัว
อะไรวะพี่แม็กกับบอล test clan Free Fire อ่ะพี่
มีคนจะมา test มีคนจะมา test clan ให้บอลไป test อยู่
สร้างห้องผมต้องไปที่ไหนสร้างห้องเหรอคะแล้วก็
อืมบัตรเขียวอะ
ปัดเขียวรีดแมทไม่เคย ไหนวะต้องเข้าไหนรีด ต้องเข้าไปตรงไหนพี่แม็กเข้าแล้วเชิญผมมาเลยปะไม่ได้เหรอ
ไม่เดี๋ยวมึงแชร์จอเดี๋ยวกูบอก
มันโป๊ไปไหนเหี้ยรหัสเลเวล0เอ้ยเลเวล1
ใช่เหรอ
กูโป พี่แม็กมันเขียนในตรง เอ้าไอ้เนี่ยเขาข้อความอ่ะหน้าโปรไฟล์มันเขียนว่ากูโป
ใช่เหรอ
พี่แม็ก
ใช่เหรอ
เออ เลเวล1คุย
<laughs> ไอ้เหี้ย เห็นมันบอกมันจะมา test อะมันบอกมา test อยู่อะ มันทักเฟซกูมาไม่ไอ้เหี้ย
มันมาทรงแปลกด้วย มาทรงแปลกด้วยพี่แม็ก เดี๋ยวลองดูดิ
ตาหน้าตาเนี้ยผมจะได้แบบ
พี่มุกเพื่อนยูรีทันป่าวะตอนนี้ไอ้เหี้ย
ตา ตานี้ผมจะเล่นแบบให้ไก่ๆให้มันนะให้มันตายใจก่อน
พี่แม็กหัวพี่แม็ก
ฮะ อะ
มันปอ
ใช่เหรอวะ แชร์จอให้ดูได้ปะแชร์จอให้ดูได้ปะ
เออ ได้
ใช่เหรอมันโปรจริงเหรอ เฮ้ยไอบอลเวอร์ ไอบอลเวอร์ ไหนไหนไม่เห็นมันยิงหัวเลย
ได้เฉย ไม่ตอนแรกมันยิงหัวตอนแรกแบบผมเดินไปเฉยๆมันยิงเฉย พี่กูเวอร์ว่ะ
เฮ้ย
เอ้า อะไรพี่แม็ก ฮะ อะไรพี่แม็กดูเหรอ พี่แม็กเคยอะไร
เออ
พี่แม็ก พี่แม็กเคยอะไร ไม่ยังไม่เปิดร่างแท้เปล่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวตาหน้าพี่ลองตาหน้าพี่ลองพี่ตาหน้าพี่ต้องพี่ขอมาลองนะพี่เข้าเกมรอเลย พี่จะรู้เลยว่าแบบ ตกโปรมันยากขนาดไหนอะต้องไวจริงๆอะไอ้เหี้ย
มึงลองเชิญมันมาถามดูเหมือนเมื่อวานอะที่มันแอบอ้างเปล่า
ไม่พี่แม็กต้องลองด้วย เดี๋ยวตอนพี่แม็กลองเลยนะ หัวอีกเลย
ใช่เหรอ
อีกเล็บ ตอนแรกมันอ่อนให้ผมเว้ยรู้แล้วตอนแรกตาสองอ่ะที่ผมเห็นนะที่พี่เห็นนะ แต่ไม่โง่แม่งโปรยวอยช้าอ่ะ อุ้ยเกือบตายอ่ะแม่ง ไม่เอาจริงแล้วอ่ะ ผมแม่งหัว ผม
หัวกีตาร์
หัว ทุกตา
ไม่มีอัดตัวเลยเหรอ
พี่แม็กลองไหมผม add ไปไม่มีผม add ไปเพิ่มไปแล้ว เอ้ามาเริ่มเกมอีกอ่ะ โอ้ ขนาดที่ความพิ้วอย่างน้องบอลเนี่ยยังไม่ไหวกับมัน
แต่มันตั้งไอ้วอลช้าเหรอหรือว่าไง
แบบมันไก่เลยอะแต่ว่ามันโปรอะเข้าใจว่ามันเล่นเชิงไม่เป็นเลยหรอก มันเล่นโปรไอ้เหี้ย เกือบตาย แม่งจะหัวสุดแล้ว จะหัวมาก หัวแตกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูชนะแม่งได้ไอ้สัตว์ พี่แม็กรู้นะถ้าเล่นกับโป๊ต้องเล่นพิวๆเว้ยไอ้เหี้ยที่ผมเล่นพิวๆมันอะมันยิงผมไม่ได้เลย พี่ถ้าปืนมันสะบัดเมื่อไหร่ปืนมันจะไปล็อกไอ้ปืนมันอะเพราะฉะนั้นมันถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องเล่นช้าไอ้พวกโปรอะ ผมเคยเล่น น่ะ แต่ผมเล่นช้ากับมันใช่ไหมหัวแตก
ปกติพี่เล่น Free Fire ไหน Free Fire Max หรือ Free
ธรรมดาธรรมดา อะไรวะ
กูสั่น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 แม็กกูสั่น
<laughs> ใช่เหรอ
หัวทุกเม็ดเลย damage ทุก damage มัน12,000อ่ะ
<laughs> มึงลองเชิญมึงลองเชิญ
ผมเชิญแล้วผมเชิญ
มึงลองเชิญมันมาดิ
พี่แม็กมันดืมมันยุบแล้วมันยุบห้องแล้วผมเชิญมันก่อน เชิญก่อนเชิญก่อน
บอลแชทตอนไหนพี่ขอดูหน่อย
เปียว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 เขาเกมยังเปียวเขาเกมยัง
เอาอะไรมาคอส
กำลังเข้ากำลัง
พี่แม็กเขาเกมยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แม็กเขาเกมยัง
ฮัลโหลไอพิงฮัลโหลว่า
พี่แม็กเอามาก่อน
อะไรแป๊บนึง ฮัลโหลว่าไง กูทำเป็นเนียนๆก่อนนะตอนเนี้ยคือ <laughs> ทำเนียนๆก่อน นึงนะรอจังหวะแบบแล้วกูไปยุบห้องแล้วแม่งปิดห้องเลย ให้มันรู้ไปในคลิปอะไอ้เหี้ย
กูส่งแบนแม่งก่อนเลยรายงานแม่งก่อนเลย
ให้แม่งดูในคลิปไปเลยให้มันรู้ว่าเฉลยตอนที่มันตัดปกอะไอ้เหี้ย
รายงานแม่งก่อนเลยปะ
ไอ้ยี่นี่ต้องรู้
บอด
เดี๋ยว
หัวทุกตา
เดี๋ยวให้มันรู้ตอนตัดปกนะเฉลยตอนตัดปกไว้ให้มันแบบ ตายใจตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยโทรมาแล้วไม่มีอะไรไอ้คุยโทรมาทำเหี้ยนะ
แม็กเอามาผม แพ้เขาเก็บยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงเชี่ยแม่งเพื่อนกูทักอะ
โอ้โห เอ้าด่ากูไก่ อะไรฝีมืองั้นงั้นเอ้าพี่แม็กมันบอกฝีมืองั้นเข้ามาดิ มันโป๊ะเหรอ มันด่าแข่งกระโปรงพี่แม็กไอ้เหี้ย
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.